ราะนายกคนใหม่เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดูแลเต็มที่ นะครับยังมีเวลานะครับท่านผู้ชมครับใครที่คิดว่าจะติดธุระปะปังอะไรวันที่8ในเลื่อนไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งอะไรมากมายเลย เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันหรือว่าท่านจะใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีก็ได้ เสียเวลาไปที่หน่วยเลือกตั้งสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเลือกตั้งจะกาหมายเลขอะไรก็ท่านนะครับแต่ผมกา37นะครับท่านผู้ชมจะกาอะไรแล้วแต่ท่านเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ไปกา ไม่ รับ ร่างไม่ใช่ไม่รับร่างไม่เห็นชอบกาไม่เห็นชอบที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ เป็นการแก้ นักการเมืองเนี่ยแม่งแหกตาเรา มันบอกก็เป็นการแก้รัฐธรรมนูญแก้พ่อมึงดิ ไปดูให้ดีนะครับ เขาเขียนไว้เลยว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ท่านต้องการไม่เห็นชอบเท่านั้นถ้าเกิดท่านไปอ่านเนื้อหาสาระในบัตรนั้นเนี่ยที่กกต.เขาเขียนมาเนี่ยท่านจะงงเพราะมันเป็นภาษากฎหมาย อ่านแล้วงงชิบหายเลยภาษากฎหมายมันไม่นึกบ้างเลยเหรอว่าประเทศไทยไม่มีคนเรียนกฎหมายทุกคนนะเว้ยเฮ้ย ทำไมไม่อธิบายให้มันง่ายๆหน่อย แนวคิดนี้เกิดจากการที่มีสสกลุ่มหนึ่งในนามของพรรคประชาชนมึงไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้เอา มีความต้องการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยอ้างว่าไม่มีที่มาที่ไปจากประชาชนไม่มีความยึดโยงจากประชาชนสารพัดอย่างก็เขียนพรรณนาโวหารมาด้วยภาษาชาวบ้านสิครับ ชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรานี้มาตรานี้กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนี้งงชิบหายเลยกว่าจะถึงบทสุดท้ายแม่งเขียนอะไรของมันวะ คนเรียนกฎหมายมันอยู่ในกกต.หมดอะไอ้คนที่อยู่ภายนอกเนี่ยอย่างผมอย่างท่านผู้ชมทั้งหลายที่ไม่เรียนกฎหมายเนี่ยใครแม่งจะไปอ่านกฎหมาย แล้วภาษากฎหมายมันน่าเบื่อนะครับวกไปวนมาต้องไปอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ่านกฎหมายเนี่ยอ่านยากกว่างานวิจัยอีกท่านผู้ชม งานวิจัยเขายังบรรยายมาพอสมควรแล้วก็ไปหยิบยกเอาทฤษฎีเป็นตัวตั้งมาแต่อ่านกฎหมายเนี่ยเนื่องจากเหตุการณ์นี้ เป็นอย่างนี้ต้องอาศัยมาตรานี้มาประกอบมาตรานี้แต่เนื่องจากมีมาตรานี้มาบัญญัติมาตรานี้อย่างนี้อย่างนี้สรุปแล้วกูไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้เรื่อง เอาง่ายๆกาไม่เห็นชอบจบครับ ท่านผู้ชมครับจบครับไม่ยากเลย แค่นั้นแหละ ยายฉันไม่รู้จักรัฐธรรมนูญไม่เป็นไรบอกยายว่าให้กาไม่เห็นชอบ ถ้ายายชอบคนไม่โกงนะต้องกาไม่เห็นชอบแต่ถ้าเกิดยายชอบคนโกงให้ยายกาเห็นชอบ บอกไปเลยครับอยากได้คนดีเข้าสภาให้กาเห็นชอบ นี่ เอาไปใช้ได้นะครับอยากได้คนดีเข้าสภาเฮ้ยไม่ใช่ดิอยากได้คนดีเข้าสภาให้กาไม่เห็นชอบถึงจะถูก นะครับ ก็ฝากกันท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยยังไม่รู้หรอกคนใกล้ชิดผมยังถามเลยมันคืออะไรแล้วไม่เห็นชอบนี่แปลว่าอะไรผมก็ต้องมานั่งอธิบายความ ทำอธิบายความให้ฟังว่าเอางี้แล้วกัน อย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าอยากได้สสดีๆอยากได้รัฐมนตรีดีๆเข้าสภาก็ให้กาไม่เห็นชอบ พอไม่ต้องไปคิดเยอะ มาตรานู้นมาตรานี้มาตรานั้นมาตรานู้นหรือเอาอย่างนี้ก็ได้บอกมาเลยก็ได้ใครถามก็บอกไปเลยว่าถ้าอยากจะให้ กระทบในหลวง ก็กาเห็นชอบ แต่ถ้าไม่อยากให้กระทบก็กาไม่เห็นชอบ เพราะมันเกี่ยวกันหมดนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับผมพูดอย่างนี้ไม่ผิดนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย คุณจะไปแก้112เนี่ยแก้ได้ไหมแก้ได้ แต่คุณไม่ทำเพราะคุณทำไม่ได้ ไม่ใช่แก้ไม่ได้นะครับแก้ได้แต่กระบวนการในการทำเนี่ยโอ้โห กระอักเลือดครับและอยู่ดีๆของมันดีอยู่แล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญเขาก็ออกแบบมาว่าให้มันแก้ให้มันยากๆเนื่องจากของมันดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดของมันไม่ดีเขาจะออกแบบให้มันแก้ง่ายๆหรือรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีความเสี่ยงในกรณีบัตรเลือกตั้งเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะอยากแก้ก็แก้ไปไม่ว่ากันแก้ในสภา แต่112ไม่ได้นะครับไม่เกี่ยวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับในเมื่อของดีมันมีอยู่แล้วแล้วเราจะไปยกร่างใหม่หาสวรรค์วิมาน อะไรไม่ทราบ <laughs> จะไปยกร่างใหม่หาสวรรค์วิมานอะไรไม่ทราบ มันมีความจำเป็นด้วยเหรอครับ มันมีความจำเป็นด้วยเหรอครับท่านผู้ชม อย่าไปติเรือทั้งกลนครับถ้าองค์กรอิสระมีปัญหาอย่างที่น้องคนนี้ถามมาเนี่ยก็ไปแก้กฎหมายองค์กรอิสระครับไม่ใช่แก้รัฐธรรมนูญ คนละอย่างกันคนละเรื่องกันเลย ไอ้พวกนี้มันเป็นแค่ข้ออ้าง ของไอ้พรรคประชาชนเท่านั้นแหละองค์กรอิสระมีปัญหาไม่มีที่มาที่ไปไม่มีเส้นสนไม่มีการเชื่อมโยงกับประชาชนมึงก็ไปแก้ดิ เกี่ยวอะไรกับรัฐธรรมนูญเรา ไปแก้กฎหมายองค์กรอิสระไม่ได้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญคนละเรื่องกัน หรือจะแก้รัฐธรรมนูญคุณก็ไปตกลงกันสิครับในสภาผู้แทนราษฎรคุณจะเอาไงก็เอางั้นแหละ คุณไปคุยกันเองไม่เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกับพวกเรานะครับคนละเรื่องกันแต่องค์กรที่จำเป็นต้องมีเนี่ยคือศาลรัฐธรรมนูญท่านผู้ชมเพราะไม่งั้นมันเถียงกันตายห่าเลยผมบอกให้เพราะมันไม่มีคนชี้ขาดไงนึกออกไหม ท่านดูพฤติกรรมของสสแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัว ดูพฤติกรรมของสสแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรคไอ้ประเด็นเรื่อง112เนี่ยท่านผู้ชมครับ เถียงกันที่ผายวายป่วหมดในสภาแม่งจะดื้อให้ได้จะแก้ขอแก้ให้ได้ยื่นในสภาประธานสภาก็ไม่อนุมัติให้ผมจำได้สุชาติตันเจริญอนุมัติให้แก้ไม่ได้หรอกครับเพราะมันจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญในหมวด1หมวด2เขาก็อธิบายมาไอ้พวกหาพวกนี้แม่งก็ไม่ฟังแม่งก็ยื่นอยู่นั่นแหละยื่นจนสุดท้ายเนี่ยต้องมีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญและให้ศาลวินิจฉัยในประเด็นของคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ของการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนี่แหละครับของการเป็นนักการเมืองนี่แหละครับว่าการยื่นเพื่อต้องการจะทำลายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันยื่นได้ไหม สุดท้ายศาลก็ไปสอบพฤติกรรมมาทั้งหมดเลย แต่ละจุดแต่ละจุดคุณไปขึ้นไปทีปราศัยหาเสียงที่จังหวัดชลบุรีคุณไปติดสติ๊กเกอร์ทำไม ไม่เอา112คุณไปหาเสียงที่นู่นที่นี่คุณไปพูดทำไม ว่าคุณไม่เอา112เพราะอะไร ไอ้พฤติกรรมเหล่านี้นะครับศาลก็ไปรวบรวมมาทั้งหมดมันถึงได้ใช้เวลาในการพิจารณานาน รวบรวมไปรวบรวมมาเสร็จปุ๊บ ทำให้เล็งเห็นถึงเจตนาของคณะบุคคล44ตัว ผมใช้คำถูกนะครับ44ตัวไม่ใช่44คนเพราะคนพวกนี้จันไลแมนครับท่านผู้ชมครับมันคิดจะไปแก้112ผมก็ต้องเรียกมันว่าอย่างนี้แหละครับไอ้จันไรแมนนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อไม่ได้ปุ๊บศาลก็พิจารณาด้วยความถี่ถ้วนอาศัยอำนาจตามความในมาตรานี้ประกอบพฤติกรรมของผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือว่าผู้ถูกร้องทั้งหมดดังต่อไปนี้ไล่เรียงรายละเอียดมาทั้งหมดท่านผู้ชมไปหาอ่านดูนะครับ จนสุดท้ายศาลบอกว่า พวกมนุษย์ที่เรียกว่าจันไรแมนเหล่านี้เนี่ยมีพฤติกรรมในการเซาะกล่อนบ่อนทำลาย สถาบันพระมหากษัตริย์ จบไหมครับ จบไหมครับ นี่คืออิทธิฤทธิ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วท่านผู้ชมลองคิดดู ถ้าเกิดเราไม่มีองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่เถียงกันชิบหายเลยครับในสภาท่านผู้ชมครับ ยุ่งไตห่า <laughs>